เราไม่ได้สอนให้เด็กเป็นชาวนา แต่เราสอนให้เด็กรู้อัตลักษณ์หรือวิถีชีวิตของคนที่นี่ ลูกๆของเราได้เรียนรู้ชุมชนที่นี่ได้สามัคคีกัน ชุมชนบ้านกระอานเป็นพื้นที่สุดท้ายของจังหวัดสงขลานะครับสำหรับหมู่บ้านกระอานของเรานะครับก็อยู่กันด้วยสองวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของคนที่นี่ก็คือทำนา แต่คนที่นี่ไม่เน้นทำนาขายนะครับ แต่ทุกครัวเรือนจะทำกันไม่เยอะเอาไว้บริโภค
กระบวนการเรียนรู้ของเด็กก็ทำร่วมกันกับผู้ปกครอง สิ่งไหนที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ผู้ปกครองมาสอนเลยที่เราคัดเลือกเอาไว้แล้วมาสอนเลย คนที่มีทักษะในการนวดข้าว คนที่มีทักษะในการตำข้าว คนที่มีทักษะในการขวัดข้าว หรือทักษะในการดำนาที่เด่นที่สุด เอาเขามาสอนเด็ก เอาเขามาเป็นครู การคัดเลือกพันธุ์ข้าว กระบวนการส่งข้าวช่อขิงของเราไปทดสอบสถาบันการศึกษาต่างๆทางวิทยาลัยชุมชนเขาเข้ามาช่วยเรานะครับเมื่อทุกคนมีความสำคัญ เขาก็ยินดีที่มาช่วยเรา
มานี่สักเดียวแกท้าไปก็ไม่รอดทำเลยถ้าเราไม่สอนพวกเขาพวกเด็กๆคือได้เรียนรู้มาก็จะสืบวัฒนธรรมต่อไปเลยถ้าเราไม่สอนก็แกไม่รู้เลย
อาคารช่วงชั้นที่ 1 ก็คือม.1 2 3 นะครับที่อยู่ฝั่งติดกำแพง
การที่เรามีจิตอาสาเนี่ยได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยนะคะจากอาชีพการทำนาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ซึ้งถึงคุณค่าของการทำนามากยิ่งขึ้น
ได้รู้จักการทำนา การหว่านกล้า การดำนาค่ะ ความสามัคคีช่วยกันและทำให้ มี ความสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะทำให้รู้สึกสนุกไปกับมันค่ะ
ได้ข้าวขึ้นมาเนี่ยที่ต้องทำบุญนะเพราะทุกอย่างมาจากการร่วมมือกันมาจากการลงแขกและจ่ายซะกัตตามสัดส่วนตามหลักของศาสนาสำหรับเด็กมุสลิมสำหรับเด็กนักเรียนที่นับถือพุทธก็จ่ายเป็นทุนการศึกษาให้เป็นข้าวเลี้ยงคนละหนึ่งกระสอบคนละหนึ่งกระสอบเราก็เอาผลผลิตของโครงการทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการอาหารกลางวันของโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านกลางทุกคนกินข้าวช่อขิงทั้งปีต้นสัปดาห์เขาก็สีข้าวมาส่งที่โรงเรียนชั่งกิโลจ่ายเงินไปเงินไม่ไปไหนเลยเขามีรายได้เขาเลยอยู่ได้โรงเรียนเป็นหน่วยช่วยจำหน่ายข้าวสารให้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ ปีที่ 2 ปีที่ 3 ประมาณทัก200 ไร่ ไม่เพียงพอความต้องการของตลาดธกส.ทุกแห่งของจังหวัดสงขลา มีข้าวช่อขิงของเราวางจำหน่ายตอนนั้นสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆซื้อข้าวเรามาอุดหนุนข้าวเราซึ่งมันเป็นข้าวที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้ว พัฒนามาเป็นตลาดมีรายได้เข้ามาในหมู่บ้านวันละประมาณทั้ง 50,000 บาท แล้วมีคนมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของที่เป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวช่อขิงประมาณ 400-500 คนรายได้มาสู่ชาวบ้านเมื่อเขามีรายได้แล้วรายได้นั้นจะกลับไปสู่ครอบครัวเขาก็ไปซื้อกับข้าวไปซื้อเสื้อผ้าซื้อชุดนักเรียนซื้อแบบเรียนซื้อหนังสือเรียนซื้อคู่มือการเรียนให้กับเด็ก ในเมื่อเราสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาสู่ตัวนักเรียนมันจะเป็นทางอ้อมนิดนึงแต่มันจะเป็นทางอ้อมที่มั่นคง การทำนาที่กระอานจะต้องได้ความรู้ การทำนาที่นี่จะต้องได้ความดีด้วย การทำงานที่กระอานจะต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนด้วย การทำนาที่กระอานจะต้องบูรณาการหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของชุมชนหน่วยงานภาคอำเภอหน่วยงานราชการในพื้นที่มาทำด้วยกันภายใต้แนวคิดที่ว่า โรงเรียนยุวชนชาวนาบ้านกระอานทำนาได้มากกว่าข้าว